สวัสดีค่ะพบกับข่าวการศึกษาในเวลา 17 นาฬิกาคุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นคุณผู้ชมคะอาชีวศึกษาเกษตรได้จับมือกับ K-Farm Coffee ค่ะเปิดหลักสูตรธุรกิจกาแฟครบวงจรเพื่อพัฒนาและเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับนักเรียนนักศึกษาอาชีวะ กระทรวงศึกษาธิการโดยคุณหญิงกัลยาโสภณพนิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการระหว่างสถาบันการอาชีวศึกษาเกษตรกับบริษัท K-Farm Coffee จำกัดเปิดหลักสูตรธุรกิจกาแฟครบวงจรรับเทรนด์การเติบโตสร้างความพร้อมออกไปประกอบอาชีพ ดร.คุณหญิงกัลยาโสภณพนิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวว่ากระทรวงศึกษาธิการมีความยินดีที่จะสนับสนุนพัฒนาและเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับนักเรียนนักศึกษาอาชีวะเกษตรโดยเฉพาะการเรียนการสอนในหลักสูตรวิชาชีพที่ได้รับความสนใจจากผู้บริโภคและมีการเติบโตในอนาคตที่ดีอย่างธุรกิจกาแฟที่เป็นหนึ่งในพืชเศรษฐกิจที่สามารถปลูกและสร้างรายได้ ซึ่งการที่ผู้เรียนอาชีวศึกษาจะได้รับการพัฒนาและเรียนรู้ในเรื่องดังกล่าวถือว่าเป็นประโยชน์โดยตรงกับผู้เรียนและเหมาะกับสถานการณ์ในยุคปัจจุบันซึ่งการพัฒนาอาชีวศึกษาจำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือจากสถานประกอบการหน่วยงานหรือองค์กรวิชาชีพที่มีความเชี่ยวชาญเข้ามามีบทบาทในการสร้างคนคุณภาพและมีสมรรถนะตรงตามความต้องการของตลาดแรงงานเพื่อสนับสนุนการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ ความร่วมมือในครั้งนี้จึงเป็นนกลไกสำคัญที่จะนำพาให้การจัดการอาชีวศึกษาบรรลุเป้าหมายแห่งความสำเร็จได้ในอนาคต ซึ่งเกี่ยวข้องกับการดำรงชีวิตเป็นอย่างมากไม่ว่าจะเป็นอาหารข้าวของเครื่องใช้ต่างๆล้วนเริ่มต้นจากเกษตรทั้งสิ้น ทั้งนี้การพัฒนากำลังอาชีวศึกษาด้านเกษตรที่จะทำให้ผู้เรียนมีสมรรถนะอย่างมีคุณภาพจำเป็นจะต้องได้รับองค์ความรู้และทักษะจากผู้เชี่ยวชาญในอาชีพที่จะมาบ่มเพาะให้ผู้เรียนจบมาเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพมีคุณลักษณะเฉพาะที่เป็นที่ต้องการของภาคผู้ประกอบการสามารถประกอบอาชีพได้ทันทีหลังจากเรียนจบทั้งอาชีพอิสระหรือเข้าสู่ตลาดงาน ทางด้านนายมณฑลภาคสุวรรณรองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษากล่าวว่าสถาบันการอาชีวศึกษาเกษตรทั้ง 4 ภาคร่วมกับบริษัท K-Farm Coffee จำกัดเพื่อเปิดการเรียนการสอนหลักสูตรธุรกิจกาแฟครบวงจรให้กับนักเรียนนักศึกษาเพื่อเปิดโอกาสให้กับนักเรียนนักศึกษาได้ฝึกประสบการณ์อาชีพกับผู้เชี่ยวชาญทำให้มีความพร้อมในการออกไปประกอบอาชีพและได้ประสบการณ์ที่ไม่อาจหาได้จากตำราเรียนหรือห้องเรียนทั้งนี้ความร่วมมือในครั้งนี้นะคะมีระยะเวลาตั้งแต่ปี 2564 ถึง 2567 ค่ะ